กลับมาช่วงนี้นะคะ เราไปชมภาพบรรยากาศจากงาน๙ตามพ่อสานต่อพระราชปณิธานค่ะ ซึ่งเราจัดขึ้นตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 มกราคม ปีพุทธศักราช 2560 นะคะ ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ค่ะ ในแต่ละวันนะคะก็จะมีกิจกรรมผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป เพื่อให้ประชาชนที่ได้มาร่วมงาน ได้ร่วมน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่ 9 ซึ่งตอนนี้เกรติพร้อมรายงานส่งตรงจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์แล้วค่ะ เชิญค่ะ
ขอบคุณครับสำหรับงาน๙ตามพ่อสานต่อพระราชปณิธาน ที่ทางบริษัทอสมทจำกัดมหาชน ร่วมกับองค์กรพันธมิตรจัดขึ้น ยังคงมีหลากหลายกิจกรรม แล้วก็หลากหลายการแสดงจากศิลปินครับผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนมาเพื่อให้ประชาชนที่เดินทางมาร่วมงาน ได้ร่วมกันน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ซึ่งทุกวันนี้ครับยังคงได้รับความสนใจจากประชาชนที่เดินทางมาร่วมงานครับ การแสดงดนตรีไทยจากสมาคมศิลปะเพื่อเยาวชนกรมส่งเสริมวัฒนธรรมและการแสดงหุ่นละครเล็กเทิดพระเกียรติเรื่องครุฑยุทธนาคจากคณะหุ่นละครเล็กนาฏยบุรพาได้รับความสนใจจากผู้ที่มาร่วมงาน๙ตามพ่อสานต่อพระราชปณิธานอย่างมากครับโดยต่างชื่นชมในความสามารถของเยาวชนไทย โดยคณะหุ่นละครเล็กนาฏยบุรพามีดีกรีเป็นเจ้าของรางวัลกลางปีชนะเลิศหุ่นโลก 2016 ที่ไปประกวดที่ประเทศโปแลนด์มาเมื่อต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมาครับและก็หอบความภาคภูมิใจจากโชว์ที่ได้รับรางวัลมาให้ชมกันอีกครั้งโดยงานนี้ครับลูกชายน้องเฮงเฮงวัย7 ขวบของนักร้องเสียงดีฟอร์ด สบชัยยังได้ร่วมเป็นหนึ่งในนักแสดงคณะนี้ด้วยครับ
ดีใจครับที่ได้มา ถ้าไม่ได้มาก็คงเสียใจอยู่ครับเพราะว่านี่คืองานของ ในหลวง ก็ให้เราสืบทอดวัฒนธรรมไทยครับ
เป็นคนไทยเราก็ควรจะรู้จักสิ่งเหล่านี้ก่อนเลยก่อนที่จะรู้จักวัฒนธรรมอื่นด้วยซ้ำนะครับเพราะว่ามันก็เป็นรากฐานสำคัญโดยเฉพาะเด็กรุ่นนี้ครับเวลาถ้าเขาโตขึ้นแล้วเขาก็โตขึ้นอย่างสมัยใหม่แบบเนี้ยผมว่ามันมีอะไรแบบนี้ติดตัวไปด้วยนะมันมีประโยชน์มาก
อีกหนึ่งไฮไลท์ของงานที่ทุกคนตั้งตารอชมกับการแสดงลิเกเทิดพระเกียรติตอนเพื่อแผ่นดินจากคณะสอนรามน้ำเพชรที่ยกวิกมาแสดงบนเวทีหอประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์พร้อมชุดลิเกที่ตัดใหม่ในโทนสีขาวดำเพื่อแสดงความอาลัยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชซึ่งโชว์ครั้งนี้ทุกคนต่างตั้งใจให้ออกมาดีที่สุดพร้อมให้คำมั่นสัญญาว่าจะสืบสานวัฒนธรรมไทยต่อไปครับ
ไว้ก็ขอเป็นตัวแทนของลิเกไทยทั่วประเทศ แล้วก็เป็นตัวแทนของเยาวชนไทยคนหนึ่งที่จะขอสานต่อและก็อนุรักษ์ วัฒนธรรมตรงนี้เอาไว้สืบไป แล้วก็จะถ่ายทอดให้กับเยาวชนรุ่นหลังรุ่นใหม่ๆทุกคนด้วย
บทเพลงลมหนาวเพลงพระราชนิพนธ์ลำดับที่ 19 ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนักร้องเสียงหวานสรวณีโพธิเทศที่เคยได้รับมหามงคลสูงสุดร้องเพลงเฉพาะพระพักตร์ในหลวงรัชกาลที่ 9 หลายครั้งได้อัญเชิญบทเพลงมาร่วมขับกล่อมโดยเจ้าตัวเผยว่าไม่ว่าจะร้องเพลงพระราชนิพนธ์สักกี่ครั้งก็ยังประมาอยู่เหมือนเดิมครับ
ความรู้สึกก็คือ ดีจังเลยนะ เพลงไพเราะจังนะ แล้วก็เหมือนกับทดลองความสามารถของเราได้ตลอดเวลา เพราะว่าเพลงของ ในหลวงท่านเนี่ยมีความยากตรงที่ มีเสียง minor เยอะ คือครึ่งเสียงนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแม่นโน้ตต้องแม่นค่ะ แล้วก็ ท่วงทำนองอะไรเราก็ต้องแม่นด้วย
ส่วนบริเวณต้นโพแห่งพระราชปณิธานตลอดทั้งวันก็มีประชาชนทยอยเดินทางมาร่วมเขียนคำปณิธานบนใบโพสีทองซึ่งเป็นเหมือนดังคำสัญญาว่าจะเดินตามรอยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ครับ สำหรับงาน๙ตามพ่อสานต่อพระราชปณิธานนะครับจะมีไปจนถึงวันที่ 31 มกราคมปีหน้าที่หอประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์วันพรุ่งนี้ครับเราจะมี 3 ผู้กำกับนะครับไม่ว่าจะเป็นปรัชญาปิ่นแก้วเรียวกิตกรทรงศักดิ์มงคลทองครับจะมาพูดคุยถึงการสร้างหนังเทิดพระเกียรติและจะมีการฉายภาพยนตร์เทิดพระเกียรติให้ได้ชมกันด้วยนะครับนอกจากนั้นจะมีการแสดงจากศิลปินลูกทุ่งธันวาราสินธนุให้ได้ชมกันด้วยครับ